ค่ะ แม่ค้าขาลงยูทูบค่ะ
อ่า นี่ <laughs> ตอนนี้กำลังโชว์ส้มตำนะครับ ว่าจะอร่อยไหม
เกียรติ
<laughs> ยังยังไม่ได้ชิมเลยเนี่ย
ยังไม่มีปลาร้าเลยค่ะ
อ่า แต่
พูดเลยนะพูดเลยพูดเลย
กินกินพัดหมี่ไปแล้ว
พูดเอาเลย
เออ
ง่ายดีกดไม้แล้วก็พูดเอาเลยสมพงษ์ครับกดนี่กดไม้
เผ็ดไหมเนี่ย
เออนั่นแหละนี่นะไม้
นี่ไอ้นี่ตำจริงไว้ยังไม่ตำด้วยกันเดี๋ยวเผ็ดไหมล่ะ
กดปุ๊บแล้วก็พูดพูด
มัน
ปานกลางปานกลาง
นั่นแหละจิ้มตรงนี้ไว้ อ่านั่นแหละ ทีนี้ก็ ทีนี้ อันนี้มัน สมพงษ์อ่ะมันมีเยอะทีนี้พอเราจิ้มอย่างนี้ปุ๊บเลยทีนี้มันมันจะไม่มีคนอื่นมาปนแล้วก็
ห้วยทะเล ลง สี่ห้าหกโคน
กดวิดีโอนี่ก็เลือกดู
นะ
เพราะว่าเมื่อกี้ยังไม่ทันได้ลงนะเดี๋ยว
อะไรก็ปิ้งกันนะ
ยัง ยังไม่ไปดูใกล้ๆเลยเนี่ยตำ
ไปไปดูไกลๆเลย
ยังไม่มีน้ำปลาร้าเลย
ถ้ามีเวลาไหนลงมันมีจะ
อ้าว
รถอยู่
น้ำปลาร้าไปซื้ออยู่ไม่ใช่นี่ใครไปซื้อปลาร้า
พรุ่งนี้เห็น
ตาเพิ่งไปกี้
เอง ใคร ใครไปซื้อให้ละตา
โอ้ นี่นะครับตำ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ตำส้มที่
ระวังนะมือขวานะกำอยู่
<laughs>
ถ้ามีชอบของน้อยนะชอบของใหญ่ยังไม่ละ
ที่ไหนก็ต้องขาดไม่ได้นะครับตำส้ม ตำเท่าไรไม่เหลือ
พี่หญิงคมเลยทีนี้
<laughs> เออ นี่ อันนี้มือสับนี่
มือสับจ้ะ
นี่ โอ้
มือโปร
พาแต่ไม่ลง
นี่ ปรุงแล้ว เมื่อกี้นี่ผงชูรสนี่
น้ำตาลค่ะน้ำตาล
อันนี้น้ำตาลนี่กิน
<laughs>
มันอันลงยังปลาเด็ก
โอ้ นี่
เดี๋ยวรอ
ใส่ไปแล้วนะครับ
รอปลาร้าก่อนนะคะ
อ่า ผงชูรสครึ่งช้อนเออน้ำตาลหนึ่งช้อน
อร่อยแซ่บเบอร์เลย
เออ
แซ่บเบอร์ ไอ้มันแต่งกินก็รู้แล้ว
นี่ตอนนี้ลงน้ำปลาแล้วนะครับ เดี๋ยวโขกไปก่อนเดี๋ยวปลาร้าตามหลัง
เอาปลาร้าลาด
เออไม่เป็นไรกินลงไปก่อนเดี๋ยวกินปลาร้าตามหลังนี่
ตาไป
ตาคงจะไปคือ
ตาใช่คนอื่น
ตาแกใช้คนอื่นไปซื้อ ฉันก็บอกว่าตั้งเธอเลยอยู่
เขาบอกว่าถ้ามีฝีมือน่ะไม่ต้องใช้ปลาร้าหรอกเออแค่นี้ก็อร่อย
อันนั้นมันตำไทยอันนั้นมันตำไทยค่ะ
นั่นก็ตำลาวเออก็ตำไทยตำลาวไง
ปลาร้าบันทบุรีเหมือนกันนะ พี่พี่เที่ยวมาหมดก็พี่
นี่นะ มาซื้อมาสองโลก็เมื่อแต่ว่าตั้งแต่วันนู้นแต่ปลาร้านะ
อันขวดอีกสอง
ใส่ปลาร้าบาง
อันนี้
ขวด
นี่นี่นั่งรอนี่นั่งรอตำส้มนะครับเนี่ย
ค่ะ
กินรอตำส้ม <laughs> ตำส้มก็ยังรอปลาร้าอยู่นะครับ
แต่มันก็มีปลาร้านะไปดูตรงนี้ แต่นี่ปลาร้า
มัน
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
มันมันมีบ่อปลาอยู่อยู่ข้างล่างเนี่ย
ใครไม่จำสูตรก็ได้เด้อไปแต่ซื้อแต่ไปตำแกง
ไม่ไม่ตำแข่งดอก <laughs> ขี้เกียจทำ
แต่คุณไม่ง่ายเนาะตาใช่ใช่ใช่เขาไปซื้อแล้ว
ตาใช่เขาไปซื้อ
ว่า ไม่รอจะนั่น
เมื่อกี้ก็ไม่ดูกัน
โน่นน่ะ ต้วมต้วมมันน่ะ
ปลาร้าใช่ไหม
โอ้ยจักตัวอะไรเลยเดิน ไม่ใช่ปลาแล้วครับ มันไอตัวลงกินปลาน่ะ
ว่าไอ้นั่นนะวะตัวเงินตัวทองเราอะ
โอ้ย คุณ คุณวรนุชน่ะแม่ โดดต้วมลงน่ะ
เอามาผ่าแตงโม
นี่มาแล้วนะครับปลาร้าทรงเครื่อง เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่ค่อย
เอาทานมาพี่นี่พี่
อ่าใช้ปลาร้าสดแล้วนะครับ อ่าปลาร้าทรงเครื่อง สำเร็จรูปแล้ว
ใส่ตะเกียบนี่
มีตัดต่อไหมนี่ตัดต่อตัดต่อตัดไอ้ที่สวยๆ
อ่า
ของอยู่ข้างในเขาเสียสังเรากินได้ไม่ใช่
นี่แหละสวยทุกคน
แตงโม
เสียสังเรากินได้ไม่ใช่
นี่
ข้างบน
เห็นเห็นเห็นแม่ครัวยิบ ไอเส้นมะละกอใส่ปากเปรี้ยวปากเลยนะ
วันนี้จะแกงอะไร
จะถามหาส้มตำเจ้า
ไม่ได้ไหม
ทำให้อีกหน่อย
หอมเดี๋ยว บัว
อ๋อ ออกแล้วครับ
โอ้โหโอ้โห
ออกแล้วใช่ไหม
ทั่วประเทศไทย
ขนมตาลน่ะขนมตาลน่ะ พูดถูกไหมเหรอขนมตาล
เอ๊ะกำลังสาธิตอยู่เนาะไอ้คนบอกไอ้คนสาธิตก็ทำไม่เป็นน่ะนะ
งามแต่หวาน
เสร็จแล้วประชุมเสร็จแล้วเนี่ย
อ้าว ตอนนี้เสร็จแล้วเนี่ยเอาใครจะเป็นคนชิมเนี่ย
เอาคุณยายไปตักแล้ว
เอาเสร็จแล้วนะครับครกแรก
เสร็จแล้วใช่ไหม
ครับ เฮ็ดหยัง
ตำส้ม
ตำส้มบักฮวงโอ้เอาแซ่บๆนัวๆเด้อ
นี่ นี่กำลังคนที่จะมาชิมตำส้มอีกแล้วนี่
ครับ
เออ เอานี่ครกสองกำลังเริ่มแล้วนะครับ
ได้สด เอามาจากไหนดาบอกด้วยคนตำนะจะได้หู้
เออนั่นเดี๋ยวลืม นี่มีมีปลาร้าปูด้วยนี่
ได้ แซ่บแซ่บนัวนัว
เอาส้มตำจากไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวนี้
ไปไปหนึ่งกำลังถ่ายอยู่ไป
เฮ้ยไป
ไป
เอาละเอาละถ่ายเขาเร็ว
เนี่ยตำส้มจากไหนเนี่ยตำส้ม
ห้วยแถลงค่ะ
ห้วยแถลงเออ
ห้วยแถลงค่ะห้วยแถลง
เอา
ห้วยแถลง
เอาคิดว่าหนองบุญมาก
ไปเป็นคนคอยกินให้หน่อย
อ๋อห้วยแถลง
เขาพูดว่าอร่อยอย่าไปเชื่อต้องหาคนชิม
ไหนอร่อยยังมียังโอ้ไม่เท็ดเลย
เดี๋ยวยังพัดมีดวงยังไอ้เลิก
ช้อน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 โอ้ยเนาะแซ่บแซ่บนัวนัวมันมันแซ่บอีหลีอีหลี
ไหนอร่อยเป็นยังไงเอาลองชิมดู
ใช่ชิมไม่รู้
ยังไม่เสียเนาะ
อะไรนั่นหนึ่งกล้องสองกล้อง
เอ้า
สาม
ไปไหนเนี่ยมาถ่ายแล้วก็นี่กำลังจะรีวิว
เอาเครื่องจะถอดตรงหนึ่งเครื่องไป
คุณจะไม่ได้ถอดไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันนี่
จานอร่อยครับ
แซ่บไหมแซ่บไหม
คนเดียวติดคอแน่
อร่อยมากเลยค่ะส้มต
อันนี้รู้ไหมนี่สูตรนี่อันนี้เขาใส่อะไรบ้าง
ำน้ำพริกกระเทียมเอามาค่ะมาเสร็จแล้วเราก็ใส่ปลาร้าน้ำตาลนิดนึง
เอาทางนี้ทางนี้เร็ว
ปลาร้านิดนึง
ผงนัวอะไร
ผงนัวก็ผงชูรสค่ะเขาเรียกว่าผง
เออ
อ๋อ
อร่อยมากเลยค่ะ
กินกินกิน
เยี่ยมค่ะแถลงค่ะแถลง
อ๋อส้มตำห้วยแถลงแต่มาตกอยู่ที่หนองบุญมากนะครับเนี่ยซับตะเคราะห์
อ่าเขาเผ็ดเนาะ
ไม่ไม่เผ็ดค่ะไม่เผ็ดอร่อยมาก
คนนี้ว่าอร่อยผมยังไม่เชื่อผมจะต้องถามคนนี้
อ่ะแซ่บอร่อยครับใช้ได้
อันนี้คือเขายกให้คนเดียวเลยใช่ไหมนี่
ครับให้คนเดียว
ถ้า
คนเดียวเลย
ชิมคนเดียว
ถ้าชิมถ้าชิมหมดนี้แน่ใจนะว่าจะกลับถึงบ้านเนี่ย เออกลัวจะนอนอยู่ที่นี่น่ะ
แซ่บอีหลี
เออโอ้โห แย่งกันเลยนะครับเนี่ย เออ คนถ่ายยังไม่ได้ชิมเลยนะเนี่ย
ตายกระทะนี้ด้วย
เอากระกระทะทำไมนี่ อันนี้เขาเรียกพัดมีอะไรเนี่ย
ผัดมีโคราชแต่คนผัดอยู่คอนบุรี
เนี่ยเอาผัดหมี่โคราชนี่เขามีใส่อะไรบ้างนี่
ใส่หมูใส่ไข่
ใส่ไข่แล้วอย่างอื่นล่ะ
ใส่กระเทียมใส่พริกผง
มีน้ำตาลไหม
มีฮะมีน้ำตาลนิดหน่อยมีน้ำตาลแล้วก็มี
เนี่ย ออก
ซีอิ๊วนิดหน่อย
ไม่ไม่ออกหวานเนาะ
ครับ
ไอยังยังไอกระทะที่แล้วใช่ไหม
จ้า
รสชาติประมาณนั้นใช่ไหมเออ
อ๋อชิมแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
อ่ามาชิมาชิมแล้วนั่นนะถึงความอยู่นู่นแต่ว่าแต่ว่าไม่ไม่ได้มามาถ่ายตอนทำ ดูนะครับน่าน่าทานนะครับ
น่าทาน
เออน่าทาน น่าทานกว่าผัดหมี่ในเมือง <laughs> ในเมืองนี่มีแต่ออกหวาน <laughs> ใส่แต่น้ำตาล เหมือนจะเชื่อมเส้นหมี่แล้วแหละ นี่คนผัดนี่ที่ไหนนี่
คนผัดที่คอนบุรีค่ะ
คอนบุรีอ๋ออันนี้ผัดหมี่คอนบุรีตำตำส้มตำส้มห้วยแถลงเออเออวันนี้มาบวกกัน
ช่วยกันค่ะ
<laughs> เออ
เพื่อมาตะปู
มาหลายคนไหมครับ
มาสิบกว่าคนค่ะ
อ๋อสิบกว่าคนนะครับนี่จากคอนบุรี ฝนฟ้าดีไหมครับคอนบุรี
ตกมากเลยตก
เนี่ย ข้าวในข้าวในนาดีไหม ข้าวในนาดีไหม
ไม่ได้ทำค่ะ
ทำแต่ทำแต่ไร่นี่
จ้ะ
อ๋อ
อ้าวเสร็จแล้ว
ใช่ไหมจะไปเก็บเอง ใช่ไหม หม้อนี้ใช่ไหมจะไปเก็บชาม
ไม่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 
เอาเสร็จแล้วใครเป็นคนชิมเนี่ย
มาชิมลุงมาชิม
ไหนไหนขอคนชิมที่เนี่ย ว่ารสชาติเป็นยังไงเนี่ย นี่ นี่ชิมส้มตำไปแล้วนะครับหนึ่งถาดนะครับ อันนี้ก็จะชิมผัด ผัดหมี่อีกหนึ่งกระทะ
ครับพอดีครับพอดี
นี่แหละช่วงช่องทั่วโลกทั่วโลกนี่แหละ
อันนี้ถือจานรอกินนะคะเนี่ย
อ๋อนี่เอา รอกินเอาชิมชิมด้วยว่าเป็นยังไงนี่
รอเสิร์ฟค่ะรอเสิร์ฟ
อ่ารอเสิร์ฟไม่ได้ชิมเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ใช่แล้วนี่
เสร็จแล้ว
เอามันยังเป็นน้ำเดี๋ยว
เดี๋ยวมันก็แห้งแล้ว
ออกทีวีก็หันหน้ามาในแม่
รอเสิร์ฟนะคะ
คนคนทำก็ไม่ชิมเลยเออ
ชำนาญแล้ว
นี่ผัดหมี่นี่ผัดหมี่คอนบุรีนะนี่
ผัดหมี่คอนบุรี
ใช่ตำส้มตำส้มห้วยแถลง
แต่ตามความเข้าใจของผมเนี่ย
มาบวกกัน
ผัดมีซับตะคอนะนี่
เออ แต่มาผัดที่นี่
อ๋อ
มาผัดที่ซับตะข้อแต่คนผัดคือคอนบุรี
อ๋อยี่ห้อเรียกว่ายี่ห้อผัดหมี่คอนบุรี
เออตำส้มห้วยแถลง
โอ้อีกหนึ่งจาน
โอ้เดี๋ยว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 
พร้อมเสิร์ฟนะคะ
ใช่มันเห็นไอ
นี่ครับ
อบอวน
จาน
อดใจไม่ได้ขอ
จานจานจ่อคิวเลยนะครับ
หอมหลุ่มเลยหอมหลุ่มเลย
ค่ะโอเคค่ะน่าอร่อยมาก
ครับ
สาวเสิร์ฟไปแล้วนะคะ จานนะคะ
นี่คือผัดหมี่อ่า ทั้งขัวมือนี่เพื่ออะไรขัวมือนี่
ผัดหมี่โคราช
ขอบคุณค่ะ
มาทางขวานี่เออข้าวผัด
อ่าขออีกหนึ่งจานนะคะเสิร์ฟ
อ้าวนี่
ไหนฝีมือใครคนผัดนี่โอ้โห
กระทะหนึ่งไม่นานเลยนะนี่
แสดงว่าผัดเต็มกะละมังเหลือแค่นี้
อืม
คงจะอร่อยแน่ๆเลยนี่เหลือ
ใช่ใช่
เนาะ ผัดฝีมือดี
ไปแล้วนะคะ
แหมแสดงว่า
ครับโอ้น่าทาน
น่าทานมากเลยค่ะ
เหนื่อยเหนื่อยมาแบบเหนื่อยคอตาเลยเนาะ
ครับ น่าทานแต่ทานไปแล้วจานหนึ่ง
โอเคค่ะ
เราพัดอะไรมานี่ว่าว่าเลยไม่แรงมากเลยเนาะ
มีแรงมากเลย
มาไกลไหมครับนี่
เตรียมถุงมาห่อด้วยนี่
โอ้
เอาเขาไปให้หลานหน่อยจ้ะ
มีที่เยอะ
เออ
มีล่องแพมีตกวันเต่ามีนั่นมีเออเขาจอมทองแล้วก็มี
เออ
อะไรภูเวสายมีภูกิ่งฟ้าหลายอย่าง
เอานะครับท่านผู้ชม
นี่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
อืม
นี่
ว่าไง
นี่ ผู้ใหญ่เป็นยูทูบเบอร์นะมีสถานที่อะไรจะแนะนำก็ลองประชาสัมพันธ์ได้ครับนี่
นะอ๋อ อ๋อมี ขึ้นเขาจอมทองมี เขื่อนมูลบนมีเขื่อนลำแชะมีอ่างเก็บน้ำห้วยเพียกมีอ่างเก็บน้ำเอออะไร อะไรครับ ห้วยทับครัว
อืม
แล้วก็มีภูกิ่งฟ้ามีอะไรผาหำหดผาสามเกลอ
ปาด
โอ้
เออครับ
หำหด
น้ำมากไหมครับตอนนี้
แล้วก็มี แล้วก็มีละลุด้วยครับมีละลุที่ว่าที่อะไรที่ว่า
เออเรารู้เรารู้นี่ผมเพิ่งเห็นคลิปเมื่อเร็วๆมานี่ดิ
อ่าอ่าที่ว่ามันมันก็ไอ้ไอ้ดินที่มันเป็นดินบนหินอ่ะมันจะเป็นแอ
ครับครับนั่นแหละ
เป็นร่องเหมือนกีบมะเฟือง
ซึ่งค้นพบเมื่อไม่นานมานี้
ครับแล้วก็มีรอยพุทธบาทด้วยที่นั่นน่ะมีครับแล้วก็มีถ้ำเต่าแล้วก็มีภูห้วยทรายมีที่เที่ยวเยอะครับ
นี่ถ้าไปนี่ให้เป็นไกด์นี่พาไปนี่ไปได้หมดเลยนั่นนี่เนาะ
ครับครับก็ไปปรึกษาทางเอ่อประธานหลิมก็ได้ครับประธานหลิมให้เขาท่านได้ครับ
อ๋อ ให้พาเป็นไกด์ไปเที่ยวชมวันหนึ่งนี่ไปได้
ครับ ครับ
ช่วงช่วงนี้
หลายอย่าง
อ่าอ่า
น้ำมากไหมครับ
น้ำก็เริ่มมาแล้วครับตอนนี้กับคนที่พักเนี่ยอยู่มาบกาดที่ท่องที่ร่องแพ
อ๋อ
ครับอ่าอยู่ที่ท่าแพอะไรครับ
อ๋อ
โอ้มีแพเยอะ
อืม
ครับ
ครับมีแพสามสี่สิบลำ
ถ้า นี่แพนี่เช่านี่เขาคิดยังไง
ก็
เที่ยวละ
มันอยู่ที่ประมาณสี่พันห้ามั้งครับต่อ
ต่อวันใช่ไหม
ต่อหลักต่อ
จุจุกี่คน
ก็มันจะมีลำเล็กลำใหญ่
อ๋อ
มีไอ้ชั้นเดียวสองชั้น
สี่พันห้านี่ประมาณกี่
อ๋อ
ก็ประมาณสามสิบคน
โอ้
อืม
อันอันอันนี้คือถือว่าขนาดใหญ่ขนาดกลาง
อ่า ขนาดเอ่อกลางขนาดใหญ่ก็จะมีสองชั้นมีแต่ถูกได้มากคนมากกว่านี้อีกก็ทำ
ขนาด อ๋อ ถ้าถ้าขนาดเล็กเนี่ยประมาณกี่คนสิบสิบห้ายี่สิบ
ก็นี่แหละแล้วแต่ แต่แต่ขึ้นได้ไม่เกินเอ่อสามสิบคนต่อต่อ
ต่อต่อรอบ
ต่อหลังต่อหลัง
อ๋อต่อหลังเนี่ย ไปเป็นหมู่คณะ
สามารถผูกติดกันได้
อ๋อ
อ่าผูกติดกันได้ทำเป็นลำเดียวเปิดเครื่องเสียงเหมือนกันอันเดียวกัน
อ๋อ
อ๋อ
แล้ว
พ่วงกันไหล
ไปมาหาสู่ได้ครับได้ได้
ไปเลยเนาะ เออน่าสนใจ
นั่นเลย
ไปเป็นหมู่คณะจะดีเนาะ
สี่สี่พันพันห้านี่เป็นต่อวันใช่ไหม
ใช่ใช่ เออสี่พันห้าคือต่อวันครับต่อวัน
อะไรคะสองรุมหนึ่งแล้วคะ
ต่อวันเออ
ครับ
เออ
มัน
กำลังกำลังจะไปชมที่สถานที่ท่องเที่ยว
อ่า ใช่แล้วได้ดูภูกิ่งฟ้าไหมล่ะภูกิ่งฟ้าสวยไหม
เออ
เออดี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 
เออแล้วก็แล้วถ้ำเต่าที่เป็นเป็นรูปถ้ำเป็นเออเป็นหน้าถ้ำเป็นรูปเต่าก็เข้าไปสักการะไปไหว้นั่นได้นั่นได้
อืม
อืม
สวยมากคนก็ดี
เออสวยเขาที่เขาไปเนี่ยเขาเป็นเขาเป็นร่องแพ
ไปมาแล้วค่ะ ไปมาแล้ว
อืมอืมอืม
เออไปร่องคาราโอเกะที่แพ
เดี๋ยววันหลัง
บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี มันเป็นเอ่อเขาเป็นช่องไปเลยเขาไปลึกครับไปเป็นที่เอ่อ
อืม ครับ
ต้นกำเนิดของเอ่อแม่เอ่อน้ำน้ำมูลน้ำแพะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยววันหลังมีโอกาสจะไปหาแล้วก็ให้เป็นไกด์พาเที่ยวชมหน่อย
เออเอา
ได้ครับได้ครับ
เนาะ โอเคโอเคขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ครับขอบคุณครับอ่าครับ
ครับ